สีไหนที่ ชงกับคุณหรือไม่ถูกโฉลกกับคุณทำให้คุณย่ำแย่ทำให้คุณรู้สึกว่าหมดแรงหมดกำลังสีที่มันไม่เฮงไม่ปังนั่นนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะเราก็ต้องรู้เขารู้เราเหมือนกันครับว่าอ๋อสีนี้มันไม่ถูกโฉลกกับเรามันไม่ใช่สำหรับเราเราจะต้องหลีกหนีมันให้ไกลเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะต้องติดตัวอยู่นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราไม่ไปแตะไม่ไปต้องมันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีลองสังเกตดูนะครับสีเหล่านี้โดยเฉพาะให้สังเกตในเรื่องของผ้าปูที่นอนละกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นอะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตนะครับอินโทรมา กลับมาแล้วครับและนี่ก็คือสีที่ไม่เหมาะหรือไม่ถูกโฉลกกับคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วสีอะไรที่คุณใช้อยู่แล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันใช่ไหมสีที่มันไม่ถูกโฉลกหรือเปล่าลองดูนะครับลองสังเกตดูแล้วกันว่าสีที่คุณใช้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตหรือเปล่าเรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับสีที่ไม่เหมาะกับคุณหนึ่งเลยได้แก่สีเขียวเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้มเขียวบรรดาเขียวทั้งหลายไม่เหมาะครับน้ำตาลอ่อนนะครับน้ำตาลแก่พออนุโลมได้สีขาวสีทองสีเงินสีวาวาวสีเหล่านี้จะไม่ถูกกับคุณมากๆมันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงหรือมักจะเกิดอุปสรรคเสมอยกตัวอย่างเช่นผ้าปูที่นอนถ้าคุณนอนสีเหล่านี้นะครับมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบโหขี้เกียจลุกจังเลยหรือนอนแล้วรู้สึกเพลียหรือรู้สึกว่ามันแบบโหดูดพลังจังเลยหรือมันทำไมจะต้องมีเรื่องเพลียๆตลอดเวลาจนทำให้เราไม่อยากตื่นนี่แหละครับลองสังเกตดูว่าใช่สีเหล่านี้หรือเปล่านะครับต่อมานะครับคุณสองหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสองนะครับสีที่ไม่เหมาะเอาซะเลยสีที่ทำให้คุณย่ำแย่เลยได้แก่สีเหลืองเข้มๆนะครับสีดำสีขาวสีทองสีเงินสีวาวาวสีเหล่านี้ฆ่าคุณได้เลยนะใช้คำว่าฆ่าคุณเลยนะครับมันหมายถึงว่าเป็นภาษาของการดูโหราศาสตร์นะครับมันเกี่ยวกับการพิฆาตเนาะเพราะฉะนั้นแล้วสีเหล่านี้มันจะพิฆาตคุณนะครับคุณสองมันจะทำให้คุณสองนั้นค่อนข้างจะย่ำแย่ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของรู้สึกห่อเหี่ยวมันไม่สดชื่นมันจะทำให้คุณหลงอยู่กับในเรื่องของความคิดความเครียดอยู่เสมอๆสีมันจะดูดพลังไปอ่อนล้าอ่อนเพลียนอยเศร้าเครียดลักษณะแบบนั้นนะครับต่อมานะครับคุณสามหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขสามสีที่ไม่เหมาะกับคุณอย่างแรงเลยได้แก่สีส้มสีแดงสีชมพูสีโทนร้อนนะครับรวมถึงสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้าด้วยสีเหล่านี้นะครับโทนร้อนกับโทนเย็นอย่างชัดเจนขนาดนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคุณอย่างยิ่งนะครับทั้งสองโทนนี้จะทำให้คุณสามค่อนข้างจะเหนื่อยมันเหมือนกับโทนดูดพลังโดนพิฆาตเหมือนกันนะครับโดนในเรื่องของความอ่อนล้าอ่อนแรงหรือทำอะไรเอ๊ะทำไมวันนี้มันรู้สึกมีปัญหาเยอะแยะอ๋อใส่เสื้อสีนี้หรือเปล่าลองสังเกตดูนะครับอาจจะใช้ก็ได้เนาะต่อมานะครับคุณสี่ สีที่ไม่ควรจะไปแตะต้องมันเลยสำหรับคุณสีนะครับได้แก่สีเขียวเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวเข้มเขียวกลางอะไรก็แล้วแต่นะครับสีน้ำตาลอ่อนนะครับสีดำสีน้ำเงินสีฟ้าเพราะสีเหล่านี้มันจะทำให้คุณถูกห่อเหี่ยวจิตใจนอยเศร้าเครียดโมโหได้ง่ายๆหรือเรียกได้ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเอาได้ง่ายๆลองกลับไปสังเกตดูนะครับว่าสีเหล่านี้มันมีอยู่ในชีวิตประจำวันเรามากน้อยแค่ไหนถ้ามันมีผลมากเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะต่อมานะครับของคุณห้าหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขห้ากันบ้างนะครับสีที่ไม่เหมาะกับคุณอย่างแรงเลยก็คือสีเหลืองเข้มนะครับสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มสีน้ำตาลอ่อนสามสีสี่สีนี้ไม่เหมาะกับคุณมากๆโดยเฉพาะสีเหลืองเข้มนะครับอย่าได้ใช้เลยสีดำนี่เป็นกลางๆอนุโลมได้แต่จริงๆก็ถ้าไม่ใช้ก็ได้นะครับใช้ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่สีเหลืองเข้มไม่เด็ดขาดนะครับสีเหล่านี้จะทำให้คุณถูกจิตใจย่ำแย่ห่อเหี่ยวเศร้านอยหรือว่าโดนดูดพลังเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วอย่าใช้นะครับต่อมาของคุณหกหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขหกกันบ้างสีที่ไม่เหมาะกับคุณเลยก็คือสีโทนร้อนแดงส้มชมพูนะครับและก็สีน้ำตาลสีเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวกลางต่างๆก็ไม่เหมาะกับคุณเลยเช่นเดียวกันเพราะมันจะทำให้คุณค่อนข้างย่ำแย่เหนื่อยท้อเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะสีพวกนี้มันไม่เอื้ออำนวยนั่นแหละครับต่อมานะครับคุณเจ็ดหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขเจ็ดนะครับสีที่ไม่ถูกโฉลกกับคุณเจ็ดก็คือสีขาวสีเงินสีทองสีวาวๆนะครับสีแดงสีส้มสีชมพูลักษณะแบบไม่เหมาะมากๆโดยเฉพาะสีทองสีเงินสีขาวนั้นไม่เหมาะที่สุดนะครับมันจะทำให้มีอุปสรรคกับคุณมากๆเลยลองดูนะครับว่ามีสีอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราได้บ้างถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนแต่ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับก็ลองหาวิธีเอาเนาะถ้าเกิดว่าของที่เราใช้มันหมดอายุแล้วลองเปลี่ยนดูนะครับอะไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนดีกว่าเพราะมันจะทำให้คุณเจ็ดนั้นไม่ประสบความสำเร็จเอาได้ง่ายๆนะครับต่อมาคุณแปดนะครับสีที่ไม่ถูกโฉลกเอาเลยนะครับนั่นก็คือสีแดงส้มชมพูนะครับและสีที่ทำให้คุณย่ำแย่ลงไปอีกก็คือสีดำแล้วก็เหลืองเข้มเพราะฉะนั้นแล้วสีเหล่านี้ไม่ควรกับคุณแปดอย่างยิ่งโดยเฉพาะสีขาวสีเงินสีทองนั่นแหละครับมันจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะถูกลดทอนกำลังใจถูกอะไรขัดขวางอุปสรรคเยอะแยะจนไม่สำเร็จนั่นเองต่อมานะครับคุณเก้าหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขเก้านะครับสีที่ไม่เหมาะเลยก็คือสีดำสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับเหลืองเข้มเนาะมันจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเกิดปัญหาเอาได้ง่ายๆจะเกิดอุปสรรคเพราะฉะนั้นวันสำคัญของคุณไม่เอานะครับสีพวกนี้ต่อมาคุณศูนย์นะครับหรือผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับสีที่ไม่เหมาะนะครับก็คือสีดำสีเหลืองเข้มสีขาวสีเงินสีทองสีวาวาวสีเหล่านี้ไม่เหมาะกับคุณศูนย์อย่างยิ่งเพราะมันจะเป็นอุปสรรคให้คุณในทุกๆเรื่องความรักการทำงานหรือแม้กระทั่งแต่การเงินด้วยนะครับมันจะมีอุปสรรคหรือเรียกได้ว่ามันไม่ส่งเสริมให้เราไปในทิศทางที่ดีนั่นเองทั้งหมดนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสีเหล่านั้นที่บอกเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับคุณหมายถึงว่ามันไม่ส่งเสริมเรามันไม่ได้ทำให้เราเดินหน้ามันไม่เหมือนสีที่ถูกโฉลกเพียงแค่มีในตัวมันจะส่งเสริมอุปสรรคปัญหามันจะง่ายขึ้นลองสังเกตดูนะครับลองสังเกตรอบๆตัวคุณดูหรือลองสังเกตดูว่าวันก่อนเราใช้สีนั้นเกิดอะไรวันก่อนเราใช้สีนี้แล้วเกิดอะไร ลองสังเกตดูเอาง่ายๆ แล้วลองดูนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้คุณนั้นเกิดปัญหาไหม หรือว่าผ่านอุปสรรคไปได้ไหม ลองสังเกตดูนะครับ แล้วคุณลองมาเล่าหรือคอมเมนต์ให้ฟังในใต้คลิปนี้นะครับ มีอะไรปรึกษาทางเพจดูดวงโหราปัณยิ้มเราได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับสีที่ไม่ถูกโฉลก ขอบคุณมากๆครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กด love ใครกดไลค์ ใครกด love ก็ขอให้คุณเฮงปังรวยและ happy แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ happy ง่ายๆกับการให้กำลังใจดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับ เพียงกด Subscribe หรือติดตาม กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงกดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะครับ แล้วฝากเนื้อฝากตัวกับเพจตัวน้อยๆ ดูดวงโหราปัญยิ้ม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปขอบคุณครับ